ผู้ชายคนนี้เป็นสัญลักษณ์ของจิตวิทยาของเมือง แต่วันนี้เขายืนอยู่บนตึกสูง หลับตาให้แน่น ขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าทำให้คนข้างล่างตื่นตระหนก เพื่อช่วยเขา ตำรวจได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ แม้กระทั่งการเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเจรจาด้วย แต่ใช้เวลากี่ชั่วโมง แต่ผู้เชี่ยวชาญก็พูดไม่ออกเช่นกัน เมื่อทุกคนอยู่ในภาวะชะงักงัน ขอทานมีหนวดมีเครา เขาดันเข้าไปในฝูงชน ดูเหมือนเขาจะอยากลอง ขอทานที่อยู่ข้างๆเขาพูดอย่างเหน็บแนม แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณพึ่งพาเขา ฉันเดิมพันแฮมเบอร์เกอร์100 ชิ้นกับคุณ เขาตายแน่ แต่เมลอนก็รับเค้กไปจากมือของเขา แสดงความเต็มใจที่จะยอมรับความท้าทาย เขาขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นบนสุด มีคนมากมายอยู่ข้างนอกในโถงทางเดิน แต่ไม่มีใครสนใจเมลอนที่ยุ่งวุ่นวาย เขาแค่เดินผ่านฝูงชน ปีนออกไปนอกหน้าต่างไปที่ระเบียง นั่งลงข้างๆศาสตราจารย์จิตวิทยาจูลิโอ ว่าจูลิโอกำลังวางแผนจะกระโดดลงจากอาคาร ทันใดนั้นก็กลัวและถอยออกไป การกระทำนี้ทำให้เมลอนที่อยู่ข้างๆเขารู้สึกรังเกียจ ฉันกำลังกิน กรุณาอย่ารบกวนฉันได้ไหม หลังจากพูดเสร็จเขาไม่ลืมชวนจูลิโอไปกินข้าว ภาพตรงหน้าเขาทำให้ตำรวจที่ไล่ตามต้องตะลึง ร้ายแรงจริงๆ คนที่ไม่สามารถช่วยได้เมื่อก่อนตอนนี้มีคนที่ไม่เกรงกลัวอีกคนหนึ่ง แต่เมลอนก็พูดอีกครั้ง ทุกอย่างจะเรียบร้อยดีที่นี่ถ้าจูลิโอกระโดดลงไป ฉันจะแจ้งให้คุณทราบ ที่เหลือปล่อยให้ฉัน เมื่อได้ยินเช่นนี้ตำรวจทั้งสองก็ไม่กล้าแสดงอาการหุนหันพลันแล่น ฉันแค่ต้องออกไปก่อน แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา เมลอนบอกกับจูลิโอ หมดแล้วหมดเลยอยากโดดรีบเลย อย่าคิดมาก ที่ดีที่สุดก็แค่แตกหัก การแสดงออกของฮูลิโอไม่เปลี่ยนแปลงเลย เขารู้ว่านี่เป็นแผนการที่จะยั่วยุนายพล เมลอนจึงพูดอีกครั้ง ทุกๆ 40 วินาทีในโลกจะมีคนเสียชีวิต ยังไงซะก็ไม่ขาดคนแบบคุณหรอก จูลิโอยังคงนิ่งเฉย แต่เมื่อเขายกมือขึ้นจะกระโดด จู่ๆเมลอนก็ดุ คุณเป็นฆาตกรจริงๆ จูลิโอก็ตัวแข็งทื่อ ฉันเพิ่งกระโดดลงมาจากตึกจะเป็นฆาตกรได้ยังไง เมลอนกล่าวว่า เขาไม่เพียงแต่ฆ่าตัวตายเท่านั้น แต่ยังฆ่าคนที่รักเขาด้วย ญาติและเพื่อนของคุณ เมื่อได้ยินเช่นนั้นจูลิโอก็รู้สึกหดหู่ใจมาก เขาถือรูปถ่ายของลูกชายของเขา มองอย่างเงียบๆ เมลอนเห็นแบบนั้นจึงเปลี่ยนท่าทางประชดประชันทันที ไม่เต้นแล้วเหรอ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดคนบ้าอย่างฉันหรอก การอ่านหนังสือหลายๆเล่มเป็นเรื่องเสียเปล่า แต่คุณเคยอ่านหนังสือที่บอกว่าความตายคือจุดจบหรือไม่ ภายหลังคำถามต่อเนื่องของเมลอนเหมือนมีมีดปักอยู่ในใจของจูลิโอ เขาไม่สามารถตอบคำถามใดๆได้ แต่เขาอายมากจนตะโกนใส่เมลอน คุณรู้ไหมว่าฉันสูญเสียอะไรไป เมลอนถามอีกครั้ง คุณรู้ไหมว่าฉันสูญเสียอะไรไป จู่ๆจูลิโอก็พูดไม่ออก ถูกต้องแล้วไม่มีใครสูญเสียมากกว่าขอทาน ค่อยๆ น้ำเสียงของเมลอนนุ่มนวลมากขึ้น เขาพูดเบาๆ คนที่คิดจะฆ่าตัวตายจริงๆ ก็ไม่ได้อยากตายนะ พวกเขาแค่อยากจะเป็นอิสระจากความเจ็บปวด ถ้าอยากตายจริงๆ ก็กระโดดเลย การตัดสินใจอยู่ในมือของคุณ ฮูลิโอเหยียดแขนออกแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าอีกครั้ง โชคดีที่ในที่สุดเขาก็ยอมแพ้ หลังจากใจเย็นลงแล้วจูลิโอก็ถาม คุณเป็นใครเป็นจิตแพทย์ เมลอนยิ้มและส่ายหัว ฉันมันก็แค่คนบ้าขายฝัน เชี่ยวชาญในการขายสิ่งที่เงินไม่สามารถซื้อได้ ขายความกล้าให้คนไม่มั่นคง ขายความมั่นใจให้คนขี้กลัว ขายความรู้ให้คนหยาบคาย จูลิโอจึงถามอย่างสงสัย คนประเภทที่ต้องการฆ่าตัวตายเหมือนฉัน คุณจะขายอะไรให้ฉัน ลูกน้ำขายลูกน้ำให้ฉันหน่อย ในที่สุดฮูลิโอก็รู้สึกสบายใจหลังจากฟัง ดังนั้น นักจิตวิทยาชื่อดัง ได้รับการช่วยเหลือจากขอทาน แต่เมลอนคือใคร จูลิโอละทิ้งความคิดเรื่องการฆ่าตัวตายชั่วคราว แต่เขาก็เริ่มสับสนเช่นกัน เพราะเขาไม่รู้ว่าจะแก้ปมระหว่างพ่อลูกได้อย่างไร เขาจึงติดตามเมลอนต่อไป ฉันหวังว่าจะมีวิธีคืนดีกับลูกชายของฉัน แต่เช้าวันรุ่งขึ้น จูลิโอค้นพบแล้ว ข่าวที่ผมโดดลงมาจากตึกก็ปรากฏอยู่หน้าแรกของหนังสือพิมพ์ เขารู้ว่าอาชีพของเขาจบลงแล้ว แต่เมลอนก็พูดอีกครั้ง เป็นไปได้ไหมว่าเมื่อทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นเท่านั้นที่เราจะรู้สึกมีความสุขได้ เราจึงตกเป็นทาสของชีวิต อย่าแสดงออกมากเกินไปแบบนั้น จูลิโอถามอย่างตื่นเต้น ฉันคิดว่าในอนาคตใครจะต้องการจิตแพทย์กระโดดลงมาจากตึกอีกครั้ง มันแตกต่างจากการตายไหม แล้วเขาก็จากไปด้วยความโกรธ แต่เมลอนคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องโชคร้ายนัก ภายหลัง เขาพาฮูลิโอไปร่วมพิธีอำลาผู้เสียชีวิต ถามจูลิโอเบาๆว่าเขาต้องการเป็นเหมือนคนคนนั้นหรือไม่ โดยไม่รอให้จูลิโอตอบเมลอนก็เข้าไปข้างใน ทุกมุมห้องเศร้ามาก ยังมีคนจำนวนมากร้องไห้ให้กับผู้เสียชีวิต งานศพก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ แต่เมลอนก็ไม่สามารถมองมันได้อีกต่อไป เขาถามผู้คนที่นั่น ทำไมพวกคุณถึงเศร้าขนาดนี้ นี่เป็นการไม่ให้เกียรติคนตาย เขาไม่เหมือนเรา สัมผัสช่วงเวลาแห่งความสุข พวกท่านต้องทนทุกข์เช่นนั้น เพราะเขาตายในใจของคุณ ในใจของคุณ ร่องรอยที่เขาเคยทิ้งไว้นั้นถูกประทับไว้ที่นั่น งานศพมีทั้งความเจ็บปวดและน้ำตาไหล แต่ก็มีคำชมเชยเช่นกัน ทำให้จูลิโอดูตกตะลึง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเมลอนถึงทำแบบนั้น บางคนบอกว่าเขาเป็นคนดี แม้ว่าบางครั้งจะแข็งแกร่งแต่ก็อ่อนแอมากเช่นกัน จากนั้นภรรยาของเขาก็ร้องไห้และพูดว่า พระองค์ทรงปกป้องฉันมาตลอดชีวิต แม้ว่าธุรกิจจะล้มเหลวอยู่เสมอ แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามจะลุกขึ้น แล้วบุตรชายของผู้ตายก็พูดด้วย เขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ทันใดนั้นเมลอนก็เข้ามาอยู่ตรงหน้าเด็กชาย ค่อยๆคุกเข่าลงให้อยู่ในระดับเดียวกับเขา นั่นคือความภาคภูมิใจของพ่อฉัน ความกล้าที่จะเผชิญกับความกลัวเพียงลำพัง เป็นคนฉลาดและซื่อสัตย์ ถ้าเป็นไปได้เขาจะบอกคุณ ลูกชายอย่าละทิ้งความฝันของคุณ อย่ากลัวความยากลำบากที่อยู่ข้างหน้าจงก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ จูลิโอมองทุกคนที่กำลังร้องไห้ และผลัดกันเล่าเรื่องผู้เสียชีวิต ค่อยๆเข้าใจเจตนาของเมลอน เขาต้องการถือโอกาสพูดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่ายอมแพ้ง่ายๆ ฮูลิโอเริ่มเคารพเมลอน และยังอยากรู้เกี่ยวกับเขาด้วย ก็เดินออกจากงานศพ จูลิโอถามว่าเมลอนคือใคร ยังชี้ให้เห็นสิ่งที่เมลอนพูดด้วย ล้วนเป็นวิพาทวิธีแบบโสคราตีส เป็นรูปแบบหนึ่งของการซักถามเพื่อซักถามและโต้แย้ง และตอบโต้เพื่อแนะนำผู้ ทำให้พวกเขาสะท้อนและตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง แต่เมลอนไม่ได้ตอบโดยตรง แต่แค่บอกว่าจูลิโอน่าจะรู้ชัดเจนว่าเขาเป็นใคร ถ้าไม่เรามาดูกันดีกว่า หลังจากพูดแล้วเมลอนและเพื่อนของเขาก็จากไป เพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็น จูลิโอติดตามพวกเขาไป แต่คราวนี้เด็กผิวดำคนหนึ่งเดินผ่านพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่าเขาขโมยกระเป๋าสตางค์ของหญิงชราคนหนึ่ง เขาจึงถูกตำรวจไล่ล่า เด็กชายต้องวิ่งเข้าไปในอาคารร้าง แต่สุดท้ายเขาก็ยังถูกเมลอนที่คุ้นเคยกับภูมิประเทศจับตัวไว้ เมื่อตำรวจกำลังจะพาตัวเขาไป เมลอนหยุดเขาไว้ ยังถามหญิงชราที่ถูกขโมยกระเป๋าเงินไปด้วย ดูว่าเธอแน่ใจหรือไม่ มันขโมยกระเป๋าเงินของฉันไป วางลง ยังอยากโดนจับไหม ใหญ่พอๆกับหลานเลยใช่ไหมล่ะ หญิงชราดูเหมือนจะจำหลานที่ดีของเธอได้ เด็กชายก็ก้มศีรษะด้วยความอับอายเช่นกัน วางลง เด็กชายคืนกระเป๋าสตางค์ให้หญิงชรา และขอโทษเธออย่างจริงใจ เมลอนใช้เพียงประโยคเดียวเพื่อช่วยเด็กชาย ฮูลิโอรู้สึกทึ่งกับเมลอนมาก เด็กชายไม่มีที่ไปอีกแล้วเขาจึงตามพวกเขาไป คนสี่คนออกเดินทางบนถนนแห่งความรอด แล้วพวกเขาก็ไปบ้านพักคนชรา สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้สูงอายุที่โดดเดี่ยว จากนักจิตวิทยาที่ได้รับการช่วยเหลือจากขอทานเฒ่า การกระทำของเขาเป็นที่สนใจของผู้คน วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาโด่งดัง ชาวเน็ตตั้งฉายาให้พวกเขาว่าคนขายฝัน เมลอนก็เริ่มพูดเช่นกัน ช่วยคนที่สูญเสียความมั่นใจในความฝัน เริ่มปรารถนาที่จะมีชีวิตอีกครั้ง เขายังวิพากษ์วิจารณ์สังคมสมัยใหม่ว่าป่วย เหตุใดโลกแฟชั่นจึงทำลายความภาคภูมิใจในตนเองของผู้หญิง โรงเรียนควรสอนนักคิด ไม่มีใครควรตกเป็นทาสของสังคมประชาธิปไตย แต่เมลอนไม่คาดคิด คำพูดของเขากระทบถึงผลประโยชน์ของทุน ข้อความที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นของเขาทำให้บริษัทโฆษณาขาดทุนอย่างหนัก คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งกลุ่มกำลังเดินอยู่บนสะพาน ข้างหลังพวกเขามีรถมา แม้กระทั่งยิงใส่พวกเขา ร่างบางรีบวิ่งหนีไป แต่น่าเสียดายที่ยังมีคนโดนกระสุนอยู่ คือเด็กชายผิวดำ โชคดีที่เด็กชายได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ในตอนนี้เมลอนก็เข้าใจเช่นกัน คำพูดของเขาทำให้ผู้อื่นขุ่นเคือง เขากังวลว่าคนรอบข้างจะได้รับบาดเจ็บ เขาจึงส่งจูลิโอออกไป แต่จูลิโอกลับมาที่บ้านของเมลอน แต่ในขณะที่เขาหลับสนิทเขาก็ตื่นขึ้น ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นนักเขียนรายการทีวี เธอต้องการเชิญคนขายความฝัน มีส่วนร่วมในการออกอากาศ เพื่อนำความหวังมาสู่ผู้อื่น ยังบอกอีกว่าโปรแกรมไม่มีการตรวจสอบหรือสคริปต์ พูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่หลังจากเหตุการณ์กราดยิง เมลอนไม่เห็นด้วย จูลิโอก็ช้าเช่นกัน บอกเมลอนว่าทำไมเขาถึงอยากฆ่าตัวตาย เพราะฉันล้มเหลว นักจิตวิทยาชื่อดังอย่างฉัน ความเย่อหยิ่งและความนับถือตนเองของฉันทำให้ฉันไม่สามารถช่วยลูกชายของฉันได้ น้ำตาแห่งความเสียใจก็ไหลลงมา เมลอนซึ้งใจจึงตกลงร่วมรายการ วันถัดไปที่นั่งผู้ชมเต็มไปหมด พิธีกรใช้คำพูดประจบประแจงแนะนำเมลอน แต่เมื่อเมลอนกำลังจะกล่าวสุนทรพจน์ หน้าจอด้านหลัง ปล่อยวิดีโอที่ทำให้คนตกใจ ปรากฏว่าเมลอนเคยเป็นคนไข้ทางจิต เขากำลังกรีดร้องในวิดีโอ ไม่มีใครรู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมา แต่คราวนี้พิธีกรก็ก้าวขึ้นมาถามอีกครั้ง ท่านนี่คือคุณใช่ไหม กลับกลายเป็นว่าทั้งหมดเป็นการสมรู้ร่วมคิดของนายทุน พวกเขาต้องการให้ทุกคนรู้ ที่เรียกว่าผู้ขายความฝัน แค่พวกโรคจิตกลุ่มหนึ่ง แต่ปกติเมลอนจะเถียงเหมือนน้ำไหล ตอนนี้ฉันจมอยู่ในความทรงจำ แล้วพิธีกรก็หยิบมันขึ้นมา คำถามที่น่ารังเกียจ ใบหน้าของเมลอนเปลี่ยนจากเศร้าหมองเป็นมุ่งมั่น เขาตัดสินใจหยิบไมโครโฟนขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องราวของเขา ปรากฏออกมา หลายปีก่อนเมลอน ครั้งหนึ่งเคยเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับ 3 ในประเทศ เมื่ออาชีพของคุณเจริญรุ่งเรือง เขาเป็นเจ้าของบริษัท 200 แห่ง งานยุ่งทำให้เขาลืมครอบครัว ทุกครั้งที่ฉันกลับบ้าน ภรรยาและลูกๆของฉันหลับกันหมดแล้ว ลูกสาวตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพูดอย่างผิดหวัง วันนี้ที่โรงเรียนเธอมีการแสดง แต่พ่อไม่มา เมลอนขอโทษทันทีและหวังว่าลูกสาวของเธอจะให้โอกาสเธอในครั้งต่อไป แต่ยังพูดไม่จบ ลูกสาวร้องไห้และขัดจังหวะ พ่อมักจะพูดแบบนั้นเสมอ แต่ไม่เคยละเลยที่จะรักษาคำพูดของเขา เมลอนก็พูดไม่ออก เขาเข้าใจว่าเขาเป็นหนี้ภรรยาและลูกมากเกินไป เขาจึงตัดสินใจพักผ่อนกับครอบครัว พวกเขาเดินทางด้วยกัน แต่มันร้ายแรง เมื่อกำลังจะขึ้นเครื่องบิน โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ต่อหน้าต่อตาภรรยาและลูกๆของเขาในที่สุดเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเขาก็ขอโทษพวกเขา แล้วหันหลังกลับและจากไป สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้เขาเสียใจมาก เมลอนนั่งอยู่ในรถและดูเครื่องบินขึ้น แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น เครื่องบินระเบิด เขารีบไปที่นั่นอย่างบ้าคลั่ง แต่เจอแต่ของเล่นเด็กผู้หญิง เมลอนกอดตุ๊กตาแล้วร้องไห้ แต่จนถึงขณะนี้ เขาเข้าใจว่าครอบครัวมีความสำคัญแค่ไหน การจากไปอย่างกระทันหันของภรรยาและลูกๆของเขาถือเป็นความเจ็บปวดในชีวิตของเขา เมลอนไม่สามารถกลับไปสู่อดีตได้ ดังนั้นเขาจึงฝังครึ่งหนึ่งของชีวิตก่อนหน้านี้ไว้กับภรรยาและลูกๆของเขา ตั้งแต่นั้นมาก็มีผู้ประกอบการรายหนึ่งได้หายตัวไป และมีผู้ขายความฝันอีกคน ในตอนท้ายของการบรรยายเมลอนกล่าวว่า เวลาไม่สามารถย้อนกลับได้ แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง เสียงปรบมือดังขึ้น แตงโมใช้ความโชคร้ายของเขา เพื่อนำยามาสู่สังคมที่ค่อยๆเสื่อมถอย จูลิโอก็รู้สึกประทับใจเช่นกัน เขาเสียใจมากกับสิ่งที่เมลอนต้องเผชิญ แต่เมลอนก็แค่ยิ้ม จูลิโอหลังจากเดินออกจากห้องโถง ก็เริ่มละทิ้งความคิดเรื่องการฆ่าตัวตายด้วย เขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้น แต่ความว่างเปล่าบนท้องฟ้าก็นับ จูลิโอบังเอิญเห็นมาในทีวี ฉากเด็กผู้ชายอยากโดดตึก ชั้นเดียวกันอาคารเดียวกัน ลูกชายยืนอยู่ที่นั่นเพื่อจำลองฉากของจูลิโอในวันนั้น จูลิโอไปถึงที่นั่นอย่างรวดเร็ว เขาปีนข้ามราวบันไดอย่างชำนาญ แต่ค่อนข้างเจ็บปวด เท้าของลูกชายกำลังเดินโซเซไปตามขอบหน้าผา เมื่อลูกชายเห็นพ่อของเขาเขาก็ยิ่งหดหู่ใจมากขึ้น เขาไล่พ่อออกไปเสียงดัง ท้ายที่สุดแล้วทำไมพวกเขาและพ่อถึงมาถึงจุดนี้ได้ ปรากฏออกมา จูลิโอเป็นคนที่แสวงหาความสมบูรณ์แบบ เขาเข้มงวดกับลูกชายมากตั้งแต่เด็ก สำหรับสิ่งที่เด็กผู้ชายเกลียด ตราบใดที่เขาคิดว่ามันดีเขาจะให้ฉันไปทำงาน และไม่มีข้อผิดพลาด ความกดดันอย่างมากทำให้ลูกชายหายใจไม่ออก มีความขัดแย้งระหว่างพ่อกับลูกมากขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดสิ้นสุด จูลิโอต้องการดึงมือลูกชายกลับ แต่กลับเป็นการตำหนิเท่านั้น จูลิโอไม่สามารถตอบสนองได้ เขาสามารถเข้าใจความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยเท่านั้น แต่ลูกชายของเขาไม่เข้าใจ ลูกชายของเขาบอกเขา เขาไม่สนใจอีกต่อไปเขาแค่อยากจะจากไป จากเล็กไปใหญ่ ในสายตาของเขาเขาเป็นภาระ ทุกสิ่งที่คุณทำนั้นผิด คุณคือความล้มเหลว ไม่ต้องกังวลครั้งนี้ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง จากนั้นเขาก็เปิดแขนออกและกำลังจะกระโดดลงไป จูลิโอเป็นพ่อ แถมยังทำท่าอัศจรรย์อีกด้วย พ่อจึงกระโดดไปก่อน ขาของจูลิโอก็ขยับช้าๆเช่นกัน ตอนนี้ลูกชายรู้แล้วว่าเขามีความสำคัญมากกับพ่อ ลูกชายเห็นพ่อเคลื่อนไหวตลอดเวลา เขาจึงรีบวิ่งไป พ่อและลูกชายกอดกันแน่น ความขัดแย้งหลายปีได้รับการแก้ไขแล้ว จูลิโอก็เหมือนเมลอนในตอนแรก ขายลูกน้ำให้ลูกชายของเขา หวังว่าคุณจะเขียนเรื่องราวของคุณต่อไป ที่จริงแล้วความตายไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แต่กลับทำให้คนที่รักคุณเจ็บปวดเท่านั้น คนที่คิดฆ่าตัวตายไม่ได้อยากตายจริงๆ พวกเขาแค่อยากได้รับการปล่อยตัว ดังนั้นโปรดรักษาชีวิตนี้ไว้ และพยายามเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้น